วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับ แต่ทว่าเรารำพึงไตร่ตรองพระวจนะของพระเจ้า ในโอกาสที่เราระลึกถึง นักบุญโทมัสอาควายนัส เป็นนักบวชคณะโดมินิกัน เป็นบาทหลวง เป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร ซึ่ง ทุกๆปีเราก็คิดถึงท่าน ถ้าจะให้เล่าประวัติของท่านนั้นก็จะต้องใช้เวลา ยืดยาวทีเดียว เพราะว่าเรื่องราวของท่านน่าสนใจ และเป็น เรื่องสำคัญมากทีเดียวในชีวิตของท่านมีอิทธิพลต่อพระศาสนาจักรคาทอลิก และทุกๆปีพ่อก็อยากจะเล่าเรื่องราวของโทมัสอาควายนัสนะครับ แต่ทว่าเนื่องจากเวลาเราน้อยก็อยากจะเล่าเป็นเพียง สรุปในประเด็นสำคัญสำคัญเพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในการเจริญชีวิตในฐานะที่เป็นคริสตชน นะครับ ด้วยความจริงแล้วท่านได้ มรณวันมรณภาพของท่านนั้นเป็นวันที่เจ็ดมีนาคม แต่ทว่าวันที่เจ็ด เป็นในช่วงมีนาคมนั้นจะอยู่ในช่วงเทศกาลมหาพรตและบางทีก็อยู่ในวันพุธรับเท่าบางครั้งก็จะตกในช่วงมหาพรตแต่พระศาสนาจักรเห็นความสำคัญ อยากจะให้เราเห็นความสำคัญระลึกถึงเฉลิมฉลอง ในความสำคัญของโทมัสอาควายนัสจึงเลื่อนการระลึกถึงท่านมาเป็นวันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ท่านเป็นบุตรคนเล็กของตระกูลที่มั่งคั่งเป็นขุนนางนะครับ บิดาคือแลนดอฟ แห่งอาควิโนที่ชื่ออาควายนัสก็เพราะว่ามาจากเมืองที่ใกล้ๆนั่นเองก็คือเมืองอาควิโน และมารดาของท่านก็คือเทโอโดราแห่งเกียตินะครับเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากทั้งบิดามารดานั้นเป็น เชื้อสายมาจากขุนนางทีเดียวฉะนั้นตัวโทมัสเองก็มีเรียกว่าไตเติ้ลที่จะสืบตำแหน่งเป็นขุนนางได้สบายๆนะครับ เนื่องจากลุงของท่านนี่เป็น อธิการเป็นฤาษีอธิการคณะ เบเนดิกตินที่เป็นอารามที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ที่มอนเตกัสซิโน และ ด้วยเหตุนี้แหละบิดามารดาจึง ส่งท่านไปศึกษาตั้งแต่เด็กเลย อยู่มอนเตกาซิโนตั้งแต่ อายุห้าขวบ และก็หลังจากนั้นก็ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วมากเป็นคนที่ฉลาดอย่างเหลือเชื่อนะครับ และได้เข้ามหาลัยที่ เมืองเนเปิล เพียงอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง ท่านได้ ศึกษาอะไรต่างๆทั้งวิชาทุกวิชาที่สำคัญทุกแขนง นะครับไม่ว่าจะเป็นปรัชญาดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์หรือสารพัดทุกแขนงที่สำคัญ ท่านจะเรียนรู้ได้เร็วนะครับ และก็ตอนที่อยู่ที่เนเปิลนั้น ท่านก็ได้รับอิทธิพล จากอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากเลยก็คือจอห์นแห่งเซนต์จูเลียน เป็นอาจารย์เป็นนักบวชคณะโดมินิกัน แต่ด้วยความตั้งใจเดิมนะครับ บิดามารดาก็ไม่ได้ห้ามที่จะไปบวชนะครับแต่ว่าอยากให้ไปบวชเป็นเบเนดิกตินมากกว่าเพราะว่าตามธรรมเนียมแล้วถ้าใครเป็นฤาษีเบเนดิกตินในช่วงนั้นก็ถือว่า มีชื่อเสียงมากแล้วก็เป็นธรรมเนียมที่ตระกูลสูงๆจะอยู่อยู่ที่เบเนดิกติน แต่ถ้าว่าทำไปทำมาเมื่อตอนที่ โทมัส หรือโทมัสโซเนี่ย อายุเพียงสิบแปดหรือถึงสิบเก้าปี ท่านเลยตัดสินใจที่อยากจะเข้าคณะนักบวชโดมินิกันซึ่งในช่วงนั้นโดมินิกันเพิ่งจะตั้งคณะได้ประมาณสักสามสิบปีนะครับแต่ทว่า ครอบครัวนี่ ไม่พอใจมากทีเดียว เพราะว่า ชอบคณะเบเนดิกตินแต่ว่าอยู่ๆลูกชายก็คือโทมัสนี่กลับมาบวชคณะโดมินิกัน และ คณะโดมินิกันก็ได้วางแผนว่าจะส่งมาเรียนที่กรุงโรมแล้วจากนั้นจะไปที่กรุงปารีสไปมหาลัยก็วางแผนดังนั้น ในช่วงที่เดินทางจากเนเปิลมาที่กรุงโรมนี้ แม่หรือว่ามารดาของโทมัสนี่เกิด อยากจะลักพาตัว จึงบอกให้พี่ชายสองคนของโทมัสนั้นในระหว่างการเดินทางนั้น ให้ไปลักพาตัวแล้วก็สำเร็จจริงๆลักพาตัว โทมัสกลับไปอยู่ที่บ้าน ไปอยู่ที่ปราสาท ที่เป็นหอคอยของปราสาทของตัวเองขังเอาไว้อยู่ที่ในนั้นเป็นเวลาเกือบสองปีนะครับปีกว่าๆในช่วงที่ถูกขังตัวนั้นพี่สาวนี่เป็นคนที่ น่ารักนะครับก็เห็นว่าโทมัสชอบอ่านหนังสือสารพัดอย่าง จึงไปนำหนังสือพระคัมภีร์หนังสือปรัชญาหนังสือต่างๆมาให้ศึกษาขณะเดียวกันโทมัสก็กลายเป็นเหมือนกับติวเตอร์เป็นผู้สอนพี่สาวด้วยซ้ำไป เลยมาภายหลังนี่ ด้วยความที่ พ่อแม่ไม่อยากให้มาบวชและไม่ให้ไม่อยากให้อยู่โดมินิกันแล้ว พี่ชายนี่อยากจะทำลายชีวิตนะครับก็เลยแม้กระทั่งลงทุนไปจ้างโสเพณี เอาไปขังไว้อยู่กับโทมัสโทมัสนี่ ขับไล่นะครับเอามีฟืนอันหนึ่งก็จุดไฟ ที่ในฟืนอันนี้ ท่อนฟืนแล้วก็ขับไล่โสเพณีออกไปแล้วที่ห้องของท่านนั้นก็ ทำเครื่องหมายกางเขนเอาไว้เต็มไปหมดคือป้องกันภัยจากปีศาจร้ายนะครับมาลอกลวงท่าน หลังจากนั้นท่านจึงได้เห็นนิมิตมีทูตสวรรค์มาปรากฏแล้วก็บอกให้ท่านฟังว่า พระผู้เป็นเจ้านั้นพอพระทัยมากที่โทมัสนั้น ป้องกันความบริสุทธิ์ของตัวเองและเป็นแบบอย่างแห่งการถือ พรหมจรรย์ถือความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับก็เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าอย่างมากทีเดียว และในช่วงนั้นเอง พวก ฤาษีของโดมินิกันพวกพราดาคณะโดมินิกันก็พยายามที่จะ ช่วยเหลือให้ท่านหนีมาไปขอพระสันตะปาปาให้ช่วยด้วย แล้วเหตุเหตุนี้แหละท่านจึงหนีจากปราสาทโดยโดยการที่คณะพราดาน้อยโดมินิกันที่ทำตะกร้าแล้วให้หย่อนตัวท่านลงมานะครับหนีจากปราสาทหอคอยแบบเดียวกันวุ่นเปาโลไม่มีผิดเลย และท่านจึงหนีได้นะครับ เมื่อหนีออกมาได้จากนั้นท่านก็ เดินทางไป เรียนต่อที่โคโลนประเทศเยอรมันแล้วก็เดินทางไปเรียนที่กรุงปารีส และที่นี่แหละครับ ท่านได้พบกับอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่และนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ก็คือนักบุญอันเบิร์ตนะครับนักอันเบิร์ต ผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากนั้น ท่านก็ได้เรียนและท่านได้นำเสนอ วิทยานิพนธ์ นะครับ ปริญญาเอกทางวิทยาเทววิทยา ในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมชั้นนี่ ก็เห็นว่าโทมัสนั้นเป็นคนที่ซื่อเป็นคนที่ เหมือนกับลักษณะที่ไม่มีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจถามคำถามหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็นคนแบบที่เรียบง่าย จนทำให้ เพื่อนๆนี่ล้อ ว่าเหมือนกับเป็น วัวโง่ตัวหนึ่งก็ล้อเรียกท่านว่าเป็น dumb ox dumb ox นี่ก็คือวัวโง่ๆตัวหนึ่งนะครับทีนี้ อันเบิร์ตผู้ยิ่งใหญ่นั้นก็บอกว่านี่เถอะ พวกเราดูถูกโทมัสแต่สักวันหนึ่งเนี่ยวิทยานิพนธ์เล่มนี้แล้วก็ตัวโทมัสเองจะเป็นผู้ที่คนกล่าวขวัญมากที่สุด ในโลกเป็นนักเทววิทยาที่ ดังที่สุดในโลกฉะนั้น อย่าไปดูถูกดูแคลนเพื่อนๆนี่ล้อเลียนท่านมากนะครับ และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆท่านจึงได้เมื่อจบแล้วท่านได้บวชเป็นคุณพ่อบาทหลวงแล้วก็เริ่มทำงานสอนอย่างความชัดเจนเที่ยงตรงซึ่งเป็นแรงบันดาลใจ แล้วในช่วงนั้นนะครับท่านเดินทางมากทีเดียวที่จะไปสอนไปเทศ ไปประกาศข่าวดีของพระเจ้าในช่วงนั้นเองที่นักศึกษามหาลัย ที่กรุงปารีสเองนั้นมีนักศึกษาเป็นหลายหมื่นคนนะครับประมาณ สามสี่ หมื่นคนแหละ ก็ต้องถือว่าท่านมีอิทธิพลมากเวลาท่านจะพูดท่านจะเทศท่านจะสอนเนี่ยคนจะเรียกว่าฟังแล้วก็มีทฤษฎีที่หลายคนไม่ได้คิดไม่ได้ฝันมาก่อนนะครับ และท่านจึงได้ฉายาว่าเป็นนักปราชญ์เทวดาหรือว่าเป็น เจ้าชายแห่งเทววิทยาของคาทอลิก เป็น นักปราชญ์ แห่งแบบครอบจักรวาลก็แล้วกันนักปราชญ์ครอบจักรวาลอันนี้เป็น เรียกว่า ฉายาที่ได้รับ การตั้งให้มานะครับ และในโชคโชคไม่ค่อยดีที่ท่านอายุน้อยนะครับท่านอายุเพียงสี่สิบเก้าปีแต่ทว่า ท่านเขียนหนังสือไว้จนมากมายมหาศาลอย่างน้อยผลงานที่เด่นที่สุดนี่ ก็มี หกสิบเล่มใหญ่ๆนะครับและที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเลย ก็คือชื่อว่าซุมมาเทโอโลจิกา อันนี้แหละเป็นตอนที่ท่านเขียนตอนนั้นท่านอยู่กรุงโรมนะครับ และท่านเป็นคนที่ใช้หลักปรัชญาของอริสโตเติลซึ่งในช่วงนั้นนักปรัชญาทางมุสลิมก็เกิดขึ้น ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ฉะนั้นปรัชญาทางตะวันตกนี่ท่านยึดของอริสโตเติลเป็นหลัก จึง เรียกว่าอธิบาย พิสูจน์เรื่องความเชื่อกับเหตุผลนี่ไม่ขัดแย้งกัน ท่านจะทำอย่างไรที่ให้ คนใช้ความรู้ทางปรัชญาคือใช้เหตุผล สามารถอธิบายเทววิทยาได้อย่างชัดเจน นะครับและนี่แหละก็คือเป็นวิถีทางของท่าน ที่ท่านได้เหตุผลนั้นเป็น เป้าหมายหลักของ วิทยาการอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือเทววิทยาคือจะต้องนำไปสู่ความรู้ถึงพระเจ้า ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับพระองค์เท่านั้นนะครับแต่รู้ถึงต้นกำเนิดของพระองค์รู้จุดสิ้นสุดของพระองค์รู้สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหมด นั้นสามารถอธิบายได้ เฉพาะอย่างยิ่งนั้นชีวิตมนุษย์เรานั้นหลายคนก็โดยเฉพาะในปัจจุบันนั้น ไม่ยอมเอ่อเชื่อความเชื่อนั้นเรียกว่าตัดความเชื่อออกไปจะใช้เหตุผลอย่างเดียวแต่ว่าโทมัสบอกอันนั้นเป็นเพียงส่วนเดียวเท่านั้น จึงต้องเหตุผลที่เรามีนั้นสามารถต้องอธิบายความเชื่อได้อย่างชัดเจน ในชีวิตจริงของเราเราก็ควรปฏิบัติต่อพระเจ้า เป็นประการแรกเลยเบื้องต้นในชีวิตเรานั้นต้องมีพระเจ้าเป็นเป้าหมายและประการที่สองนั้นก็คือ การที่รู้สิ่งสร้างรู้สรรพสิ่งสรรพสัตว์นั้นเราสามารถเรียนรู้จากเหตุผล เราสามารถอนุอนุมานได้อย่างดีที่สุด และประการที่สามที่ท่านเน้นตลอดเวลานั้นก็คือพระเยซูคริสต์นั้นเป็นศูนย์กลางทั้งหมดเลยนะครับในชีวิตเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลพระองค์นั้นเป็นมนุษย์แท้ที่บังเกิดมาที่ประสูติมาเป็นหนทางที่จะนำพวกเราไปสู่พระเจ้าได้ และนี่แหละเขาแหละโทมัสอาไควนัส มีความศรัทธามากเป็นพิเศษต่อศีลมหาสนิทนะครับบางครั้งท่านศึกษาท่านทุ่มเท จนเรียกว่า ไม่ได้ไม่ได้ทานอาหารไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอท่านท่านไม่สามารถที่จะเขียนอะไรได้ถ้าคลุมเครือท่านจะเฝ้าศีลมหาสนิทและ เทคนิคในอย่างหนึ่งนะครับท่านจะทำพลีกรรม ท่านจะอดอาหารเป็นพิเศษ และจากนั้นแหละพระเจ้าจะให้นิมิตขึ้นมาได้ทำให้ท่านได้มองเห็นจะเป็นพลังในจิตใจของท่านที่สติปัญญาของมนุษย์ไม่อย่างถึงไม่อาจจะอย่างรู้ได้แต่โทมัสนั้นสามารถที่จะ เข้าถึงได้นะครับโดยการที่ท่านหนึ่งภาวนาสองทำกิจ พลีกรรมอันนี้จึงเกิดปัญญานะครับ ที่เราสวดบทที่เราร้องเพลงบทตานตุมแอร์โก ที่เคารพศีลมหาสนิทหรือว่าเพลง โอซาลูตาลิสออสเตียเนี่ย ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆเวลาตั้งศีลมหาสนิทนั่นเป็นโทมัสอาไควนัส เป็นผู้ประพันธ์ขึ้นนะครับ และ ในที่สุดแล้วท่านก็ก็จากไปแหละนะครับอันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังเพียงแต่สั้นๆถึงชีวิตโทมัสอาไควนัส ซึ่งท่านจะเป็น เหมือนกับ เรียกว่า เป็นบุคคลสำคัญที่สุดก็แล้วกันนะครับในด้านเทววิทยาในช่วงศตวรรษที่สิบสามจนมีอิทธิพลจนปัจจุบัน แม้กระทั่ง ผู้ผู้ที่ไม่ใช่คริสตชนนะครับแต่ว่าถ้าได้ศึกษาปรัชญาเทววิทยาของโทมัสอาไควนัสแล้วจะเห็นความ ลุ่มลึกแล้วก็จะเข้าใจถึงชีวิตฉะนั้นท่านจึงเป็นองค์อุปถัมภ์ ของบรรดานักเรียนนักศึกษาทั้งหลายทั้งปวงนะครับบางทีเราคิดอะไรไม่ออกเราเกิดทางตันไม่เข้าใจในเรื่องพระคัมภีร์เรื่องพระวจนะของพระเจ้าเราสวดวอนขอโทมัสอาไควนัส ด้วยกันนะครับเพื่อว่าเราจะได้ มีชีวิตมีจิตแจ่มใสมีส สติปัญญาที่จะเข้าใจถึงพระเจ้าที่เราสามารถสัมผัสได้โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์อันนี้เป็นเรื่องราวที่ นำมาเล่าแบบเพียงสังเขปนะครับเพียงสรุปสั้นๆเท่านั้นเองแต่วันนี้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าต่อไปในบูชาขอบคุณที่เราได้ยินมาแล้ววันนี้เป็นบทหนึ่งที่พ่อชอบมากนะครับนั่นก็คือฮีบรูบทที่สิบเอ็ดนะครับที่อธิบายถึงความเชื่อ เพราะว่าความเชื่อนั้นจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของบรรดาคริสตชน คำจำกัดความนะครับของความเชื่อคืออะไร ความเชื่อก็คือ ความมั่นใจในสิ่งที่เราหวัง เป็นข้อพิสูจน์สิ่งที่เรามองไม่เห็น นี่แหละครับก็คือความเชื่อ วันนี้ในฮีบรูนั้นได้ยกตัวอย่างผู้ที่มีความเชื่อมากมายใน พระคัมภีร์ในพระธรรมเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็พูดถึงเรื่องราวของอับราฮัมอับราฮัมนี่พระคัมภีร์ทั้งพระธรรมเก่าพระธรรมใหม่ ได้เขียนเกี่ยวกับท่านนี่อย่างเรียกว่าหลายบททีเดียวนะครับฉะนั้นแบบอย่างของอับราฮัมนั้น วันนี้จากฮีบรูได้มายืนยันเพราะว่าท่านเป็นบิดาแห่งความเชื่อของชาวยิวของศาสนาใหญ่ๆนะครับของ ศาสนายูดายศาสนาคริสต์ศาสนา อิสลามฉะนั้นบิดาแห่งความเชื่อของเรานั้นวันนี้ฮีบรูได้นำหยิบยกขึ้นมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องไตร่ตรองถึง ชีวิตพื้นฐานของเราจริงๆเพราะว่าถ้าเราปราศจากซึ่งความเชื่อแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าในโลกนี้ดุจดังที่โทมัสอาไควนัสวันนี้นะครับว่าเหตุผลที่เราอยากจะแสวงหาทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้นั้นก็ก็ดีเป็นสิ่งที่ไม่ขัดแย้งแต่เหตุผลนั้นต้องไปส่งเสริมความเชื่อของเราให้สมบูรณ์แบบ และวันนี้ก็คำจำกัดความพ่อได้บอกไปแล้วนะครับว่าความเชื่อนั้นทำให้เรามั่นใจในสิ่งที่เราหวัง และความหวังนั้นแม้กระทั่งสิ่งที่เรายังมาไม่ถึงยังมองไม่เห็นอันนี้เราต้องเจริญชีวิตในแต่ละวันโดยหลักของความเชื่อฉะนั้นความเชื่อจะไม่ได้ทำให้เรา กลายเป็นคนตาบอดหรือว่าเชื่ออย่างงมงายนะครับเราจะต้องมีเหตุมีผลเราต้องดูประสบการณ์ของบรรดาอัยกาทั้งหลายบรรดา คนทั้งหลายทั้งปวงในพระธรรมเดิมตั้งแต่โมสตั้งแต่อับราฮัมอิสากยากอบแล้วอีกทั้ง สิบสองเผ่าสิบสองวงตระกูลประสบการณ์ต่างๆของโมเสส แล้วก็ ทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้เราให้ชื่อว่า เป็น วีรบุรุษแห่งความเชื่อนะครับ แล้ววันนี้ ใน ในพระคัมภีร์ก็เตือนสติเราถ้าปราศจากความเชื่อนั้น จะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะ ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยหรือเข้าถึงพระเจ้าได้ฉะนั้น วันนี้ในเราเปรียบเทียบนะครับในพระวรสารในวันนี้ได้พูดถึงพระเยซูคริสต์นั้นได้พาบรรดาศิษย์ลงเรือไปแล้วเกิดพายุใหญ่ และความเชื่อของบรรดาสาวกนั้นก็คลอนแคลนนะครับเราจะไปเทียบความเชื่อของสาวกกับ คนบรรพบุรุษของเราในพระธรรมเดิมนั้นเทียบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าบรรพบุรุษนั้นอย่างอับราฮัมนี่เวลาพระเจ้าสั่งให้ออกเดินทางนี่ตอนนั้นอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะครับ บอกให้เดินทางก็ไม่บอกต่อด้วยว่าไปที่ไหนบอกให้เดินทาง แล้วก็ให้เก็บข้าวเก็บของเดินทางทั้งทั้งที่ตัวเองอยู่ที่เมืองอูร์เป็นเมืองที่มั่งคั่ง ในเมืองอูร์เรียนถ้าเราไปศึกษาจริงๆก็คือประเทศอิรักในในในแผนที่ปัจจุบันนี่นะครับเป็นเมืองที่อยู่ในเขตเมโสโปเตเมียที่ มีความมั่งคั่งมีวิทยาการมีมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆมากมายแล้วคนสมัยนั้นเขานมัสการพระเจ้าก็คือดวงจันทร์นะครับแต่ว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ก็คือพระยาเวห์เนี่ยได้เรียกอับราฮัมอายุเจ็ดสิบห้าให้ออกเดินทางมาก็ออกไม่โดยไม่ถามด้วยนะครับแล้วพระเจ้าจะค่อยๆเผยแสดงแสดงทีละขั้นทีละตอนทีละอย่าง และชีวิตคริสตชนจะเป็นแบบนี้เราเวลาเราวางแผนจะทำอะไร เรามักจะ เราอยากจะรู้เป้าหมายปลายทางซะก่อนและว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรแต่ไม่ใช่คริสตชนที่แท้จริงนะครับความเชื่อนั้น ต้องวางใจในพระเจ้า อันนี้เป็นขั้นเป็นตอนไปพระเจ้าจะบอกทีละอย่างจะเผยพระองค์ทีละอย่างทีละขั้นทีละตอน ฉะนั้นวันนี้สาวกที่อยู่ในเรือกับพระเยซูคริสต์นั้นแม้อยู่กับพระองค์มานานเห็นอัศจรรย์มากมายแต่ก็ยังแคลงใจ วันนี้พระองค์จึง เป็นการทดลองใจบรรดาศิษย์ที่อยู่ในเรือเกิดพายุใหญ่เรือจะคว่ำเมา แต่พระองค์ก็นอนหลับนิ่งบรรดาศิษย์ก็จึงถามว่าพระองค์ไม่ได้สนใจเราเลยหรือฉะนั้นเรามาไตร่ตรองชีวิตจริงในชีวิตประจำวันของเรานะครับเรามีพายุไม่รู้กี่ลูก เกิดพายุแล้วพายุชีวิตพายุแล้วพายุเล่า ถ้าเป็นทางกายภาพก็คือเราอาจจะปัญหาครอบครัวพายุทางเศรษฐกิจพายุทางสังคมพายุทาง เรื่องอ่าชีวิตเราอยู่ด้วยกัน ความขัดแย้งในสังคมอะไรมันจะมีพายุมาพายุที่อยู่ในสำนักงานพายุ ในวัดของเรา พายุสารพัดอย่างที่เราจะเจอพายุแต่พายุที่ร้ายกาจมากก็คือพายุแห่งชีวิตจิตวิญญาณของเรานี่ก็คือทำให้เราคลอนแคลนทำให้เราสงสัยทำให้เรา เรียกว่าไม่มั่นใจว่าพระเจ้ายังอยู่ไหมโดยเฉพาะในช่วงที่เราเกิดโรคระบาดนี้มีคนตั้งคำถามมากมายทีเดียวว่าถ้าพระเจ้าอยู่จริงแล้วพระเจ้าจะหายไปไหนมันจึงท้าทายเรามากนะครับแต่วันนี้ พระเยซูคริสต์ตำหนินะครับตำหนิสาวกทำไมความเชื่อน้อย เราจึงต้องปลุกพระองค์นะครับที่สำคัญที่สุดนั้นพระองค์นั้นไม่ได้นอนไปไหนแต่ว่าความเชื่อที่แท้จริงนั้นเราต้องเรียกหาด้วยเราอยู่ในเรือลำเดียวกันที่เผชิญกับพายุต่างๆมากมายในชีวิตนี้นะครับ ฉะนั้น ในแต่ละวันนี้พายุจะเข้ามามากมายทีเดียวทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตอันนี้ถือว่าเป็นพายุทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตประจำวัน เศรษฐกิจการเจริญชีวิตเป้าหมายในชีวิตเราไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต สารพัดอย่างเราต้อง ถามตัวเราเองว่าเราไว้ใจในพระเยซูคริสต์ขนาดไหนแล้วเราได้สวดภาวนาเราปลุกพระองค์ให้ตื่นขึ้นหรือไม่อย่างไร นะครับวันนี้เราเตือนสติเราว่าเราต้องยึดพระองค์ไว้ให้มั่นนะครับชีวิตเราก็เปรียบเสมือนเรากำลังออยู่บนกระดานโต้คลื่นนั้นบางทีเราโดนคลื่นกระหน่ำเข้ามาโดนพายุซัดนี่บางทีกระดานมันจะหลุดมือไปกระดานโต้คลื่นนะครับแต่ที่สำคัญนั้นเราแม้ว่าจะอยู่ในสภาพไหนเราอย่าทิ้งกระดานอันนี้ก็คือความเชื่อความไว้วางใจในพระนะครับแม้ว่าเราจะจมจมกำลังจะจมน้ำอยู่แต่มือเราต้องเกาะ เกาะกระดานโต้คลื่นอันนี้ไว้ต้องเกาะพระเยซูคือปลุกพระเยซูให้ตื่นขึ้นมาให้เชื่อให้ให้เราแสดงความเชื่อของเราด้วยแสดงความไว้วางใจของเราด้วยอย่าให้พระองค์นั้นตำหนิเรานะครับวันนี้พ่อก็อาจจะอธิบายเรื่องเราอาจจะสับสนนิดหน่อยเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวที่อยากจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็พ่อก็ต้องขออภัยนะครับจะอาจจะพูดพูดไปพูดมาอาจจะสับสนเพราะว่าเป็นการเทศสดไม่ได้ในในบูชาขอบคุณนะครับก็เพียงแต่อยากจะให้เราได้รำพึง ถึงเรื่องความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้าซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้สำหรับบุคคลที่ใช้ศาสนนามว่าโทมัสอาไควนัสนะครับขอท่านได้เป็นแรงผลักดันให้เราชีวิตนั้นได้ ใช้พระพรของพระเจ้าใช้สติปัญญาของเราใช้เหตุผลของเราอย่างถูกต้องนำเราไปสู่ความเชื่อที่แท้จริง และภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาหลายครอบครัวทีเดียวนะครับผู้ที่กำลังเผชิญกับพายุในชีวิตต่างๆนานา ขอให้เราได้ปลุกพระเยซู วางใจในพระองค์วันนี้นะครับ และพ่อภาวนามาสำหรับ คุณก้อยที่ขอคำภาวนานะครับ บิดาของคุณก้อยที่ได้จากไปก็คือฟรานซิสเซเวียทวัฒน์ ศรีนภาวันนะครับพ่อก็คิดถึงเป็นพิเศษ และพ่อคิดถึงบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม และผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมทุกคน และนอกนั้นเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการจะภาวนาร่วมกันในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าได้ ตื่นขึ้นมา จากที่พงได้หลับอยู่ในเรือนั้น แล้วขอพงได้ช่วยเหลือเราแต่ละบุคคล ขอพระเจ้าประทานพร อาเมน